สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พารวยเทรดเดอร์นะครับ EP ที่ 66 นะครับ วันนี้เราไม่เจอกันนานนะครับ 3 เดือน เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ เริ่มจากทุนเรามี30 เหรียญนะครับ จะเทรดวันละไม้นะครับ ไม้เดียวพอ แพ้ชนะก็หยุดนะครับ มาดูคู่เงินกัน เช้านี้นะครับ 14 พฤศจิกายน 66 มีอยู่ 3 คู่นะครับ วันธรรมดาวันนี้นะครับ วันอังคาร ดูกราฟนะครับ จริงๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้เล่นไม่ได้เลยนะครับ แต่ทุกวันนี้มันไม่มีอะไรให้เล่นก็ต้องเล่นนะครับ ต้องเทรด มีอยู่ 3 คู่ EU อันนี้ก็ไส้ยาวนะไส้ยาวทุกคู่เลยครับ ถ้าไม่เทรดก็จะไม่รู้จะเทรดคู่ไหนนะครับ อันนี้มีแนวรับนะครับแนวรับโดจิแดง แต่ว่าไส้ยาว แนวกว้างนิดนึงนะครับ โดจิแดงตรงนี้นะครับที่ตี แต่ว่ายังลอยๆอยู่ EG นี้ก็แนวไม่ชัดนะครับ ตีไม่ได้เลย EJ ก็มีแนวรับตรงนี้คล้ายๆคู่ EU นะครับ แต่ว่ากราฟยังไม่เล่นกับแนว แนวกว้างมากครับ EG นี่ปิดดีไหมเนี่ย ไส้ยาวเหลือเกินนะครับ แต่ก็ยังพอมีแนวโดจิสีเทาตรงนี้นะครับ ส่งกราฟลง ถ้าขึ้นไปข้างบนก็มีโอกาสกดลงนะครับ แต่ว่าดูความแรงของกราฟแล้ว วันนี้กราฟน่าจะแรงนะครับ EU เอา EU ว่าไง ไม่ได้เทรดมานานนะครับ 3 เดือน จริงๆเทรดทุกวันแต่ว่าเนื่องจากคอมมีปัญหานะครับ เพิ่งเปลี่ยนคอมใหม่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็น่าจะเร็วขึ้นนะครับ EG มีแนวต้านมีเส้นกริด ตอนนี้ยังไม่มีแนวให้เล่นเลยนะครับ ตรงนี้มีกรอบไซด์เวย์กรอบแคบ โดจินำทางนะครับ ตรงนี้แนวต้านกับแนวรับใกล้กันก็มีความเสี่ยงนะครับ แต่ต้องได้ราคาดีนะครับตรงนี้ EG ดูซิว่าถ้าแท่งนี้ปิดใต้แนวโดจิเทา แท่งต่อไปมีโอกาสกดลงนะครับ EJ แดงลงมาเขียวขึ้นไปยาวก็รอก่อน เล่นยากนะครับทุกวันนี้เทรดกันระวังนะครับทุกคน EG อ่ะปิดใต้แนวถ้าขึ้นไปที่เส้นกริดมีโอกาสกดนะครับ ดูซิว่าจะขึ้นไปถึงไหม แนวกว้างนะครับ มีความเสี่ยง ที่กราฟขึ้นไปบนปลายไส้แล้วก็อาจจะทะลุได้นะครับเอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้กลับตัวลงมา EG ก็กลับตัวลงมาแล้วโดยที่เราไม่ได้กดนะครับ เพราะว่าไปไม่ถึง ราคาที่เราต้องการคือเส้นกริดสีเหลืองๆนะครับEG นี่มีแนวรับนะครับ ไส้ยาวทุกคู่เลยต้องหาจังหวะดีๆนะครับ เนี่ยรับตัวจีเทาตรงนี้นะครับส่งกราฟขึ้นเขียวแข็งแรงแล้วก็มีแนวตรงนี้เล่นอีก ยืนยันแนวแต่ว่าเขาไม่ลงมาให้กดนะครับแท่งนี้แท่งปัจจุบันนี้ แต่ว่ากราฟแรงนะครับ ต้องได้ราคาดีนิดนึง EJ ลงมาปลายไส้ EG ขึ้นไปไหมถ้าขึ้นไปก็กดตรงนี้ได้นะครับตรงเมาส์ชี้ ถ้าลงมาล่างกดขึ้น ถ้าขึ้นไปก็กดลงนะครับมีพื้นที่ให้กราฟวิ่ง แต่ไม่มาก็ไม่กดนะครับไม่มาก็ไม่กดEG รอได้นะครับรอไว้ข้างหน้า มี trend line นะครับซึ่ง high เขาลดต่ำลงเรื่อยๆก็มีโอกาสทะลุแนวรับตรงนี้ไปได้นะครับ ยังสู้กันอยู่นะครับ EG มีความเสี่ยงนะครับ เส้น EMA 5 ก็ดันลง แนวรับก็ไม่รู้จะเอาอยู่ไหมนะครับตอนนี้เบียดแนวไปเรื่อยๆ EG รอก่อนนะครับ EG ดูยาวๆครับวันนี้วันอังคาร 14 พฤศจิกายน 66 นะครับ ตอนนี้กราฟกระโดดนะครับแรงขายเยอะนะครับเนื่องจาก EMA 5 เส้นสีขาวดันลงมา แต่ยัง โอ้โหสู้กันมันเลย นี่ก็มวยนะครับ ดูซิว่า จะเอายังไง ตอนนี้ยังไม่กดนะครับคู่นี้ถึงว่าแนวจะแข็งเพราะว่ามันเหวี่ยงเหลือเกิน EG นี่เหวี่ยงมาก High ก็ลดต่ำลง โลนี้ก็ยังเสมอกันแสดงว่าอาจจะทะลุลงก็ได้นะครับ EJ กรอบไซเวย์กรอบแคบ EU ก็ เสี่ยงทะลุขึ้น EJ นี้มีเส้นกริดนะครับเส้นกริดสีเหลืองตรงนี้ ที่ปลายไส้ก็มีโอกาส EG แนวกว้างเนาะ ก็ไม่กว้างเท่าไหร่ก็พอไหวนะครับตรงนี้ ถ้าเขาปิดเขียวอ่ะกระโดดนะครับ ไหวไหม อันนี้รอดูไปก่อนนะครับ EG นี่เสี่ยงมากเพราะว่าโดนดันลงมาจากเส้น EMA 5 นะครับ เส้นสีขาวนะครับที่ตีไว้ ดูจากการ เหวี่ยงของกราฟนะครับ ไม่น่าไหวนะครับออเดอร์นี้ เดี๋ยวรอไปก่อน น่าจะดันลงนะครับ สังเกตจากแรงขายมาแรงมากนะครับ เราเทรดไม้ละ30เหรียญนะครับ ดูยาวๆนะครับดูยาวๆ EG เป็นเทรนขาลง แล้วก็พักตัว หายลดต่ำลงก็มีโอกาสนะครับถ้าขึ้นไปที่แนวต้านย่อยตรงนี้ EG EG กลับตัวขึ้นไปนะครับ แรงซื้อดุนะครับแรงซื้อดุตรงนี้ ขึ้นไปยาวเลยครับ เขียวขึ้นกินที่แนวรับ ถ้าแท่งนี้จบเหนือไส้แดงแท่งก่อนหน้านะครับก็มีโอกาสกดขึ้นนะครับแต่ต้องรอราคาดีๆนิดนึง แนวรับนี้แข็งแรงนะครับ EU แนวต้านนี้ก็พอใช้ได้นะครับกรอบแคบแต่ว่า ยังไหวนะครับขอตี trend line ระยะสั้น ไหวไหม ความเสี่ยงคือ EMA 5 จะดันขึ้นนะครับ แล้วก็มีแนวต้านก็ใกล้กันเกินก็ยังไม่กดนะครับ EG EG นี่แรงขายสู้นะครับตรงนี้ตรงเมาส์ชี้ตรงโดจิเขียวนะครับ สู้ที่ปลายไส้ โดนทุบกลับลงมา มาเจอแนวรับครับว่าไง แนวรับตรงนี้จะเอาอยู่ไหม ดูจากแรงขายแล้วน่าจะ ดูกันยาวๆครับ เขาพยายามกดลงเรื่อยๆครับแต่แรงซื้อก็ไม่ยอมนะครับ เขาเรียกว่าแท่งลังเลนะครับแบบนี้ ครับลังเลเราก็อย่าเพิ่งเข้านะครับ ตอนนี้แรงซื้อมานะครับแรงซื้อมา PA เขียวขึ้นกินที่แนวรับนะครับแท่งก่อนหน้า ดูซิว่าแท่งนี้จะจบยังไง EJ ยังไม่เล่นครับ EU EU ลงมาเป็นแดงกลืนกินที่แนวต้านนะครับ แท่งต่อไปมีโอกาสกดได้นะครับ EU EG EG จบยังไงถ้าจบโดจีเล็กกลางไส้แบบนี้เสี่ยงนะครับเพราะว่าเขาลังเล เขายังไม่บอกเราว่าจะขึ้นหรือลงนะครับ เขาลังเลแล้วเขาไม่ทิ้งไส้ แท่งสุดแท่งออเดอร์นี้ยังไม่ลงมานะครับ รอ ไม่ไหวนะ ไปดู EU อ่ะ ขึ้นไปที่เส้น trend line ระยะสั้นนะครับ ถ้าขึ้นไปถึงก็มีโอกาสเอามีไส้แล้วครับ มี reject โอเค ตรงนี้ผมกดที่เส้น trend line นะครับ ซึ่งตรงกับแนวต้านพอดี แท่งเทียนก็มี gap กระโดดลงมานะครับ แท่งเขียวแท่งออเดอร์นี้นะครับ แล้วก็เปิดใต้เส้นเฉลี่ย เส้นค่าเฉลี่ย EMA 5 นะครับเหลือ10 วิจะไหวไหม สูสีนะครับ น่าลุ้นนะครับออเดอร์นี้ ไหวไหม5 วิ อย่ามากินวิสุดท้ายนะ โอเค โอ้โห ดีนะฮะ ไม่กินก่อนนะครับ ยังดีที่เสมอนะครับ อ่ะ รอตัวไปยังเหลือทุน 30 เหรียญนะครับ เราได้ไปต่อนะครับ เราจะเทรดวันละไม้นะครับ ไม้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ เดือนนี้ไม้ละ 30 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเดือนธันวาก็จะ 40 เหรียญนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> โอเค ไม่น่าเรียนสักครู่เลย เหลือ 30 โอเค ไปต่อนะครับ EG นี้นิ้วถือว่าเบียดแนวแล้วนะครับ ก็มีความเสี่ยงไส้ยาวเยอะมาก ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือปิดคอมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้ทุกคู่ทุกวัน อาจจะเกิดจากภาวะหลายๆอย่างนะครับ เศรษฐกิจเอ่ย สงครามเอ่ย อะไรเอ่ย หลายอย่างนะครับ EG นี้น่าจะหายลดต่ำลงนะครับ ความน่าจะเป็นคือน่าจะลงต่อแต่เขาติดแนวรับ แนวรับย่อยตรงนี้นะครับ กราฟดีดขึ้นเรื่อยๆ EU กลับตัวลงมาด้านบนนะครับ ยังไม่เล่นกับแนว ยังคล่อมแนวนิดนึง EG นี้ก็ยังนะครับ ว่าไง สายยาวเล่นยากมากครับ หาจังหวะยากมาก กราฟเหวี่ยงนะครับ มีโอกาสกดแล้วโดนกระชากได้ราคาไม่ดีมีสิทธิ์แพ้นะครับ EU ยังครับ EJ นี้ก็โดนเบรกด้วยแท่งเขียวนะครับ แท่งแดงใหญ่ลงมาแล้วโดนเบรกด้วยแท่งเขียว แสดงว่าตรงนี้มีแรงซื้อเยอะ เขาเรียกว่าเบรกรถ10 ล้ออยู่นะครับ ขอตีตรงนี้นะครับ เป็นเส้นสีขาวแนวเฝ้าระวังนะครับ ถือว่ามีแรงซื้อเยอะ มีโอกาสเล่นตรงนี้ได้นะครับ กลางเทรน อันนี้นะโอเคแนวนี้ชัดเจนแนวนี้พอได้นะครับพอได้ กราฟปิดบนแนวแต่ว่าเส้น EMA 5 กำลังกดลงก็รอก่อนนะครับ เพราะเขายังไม่อ่อนแรงที่แนวรับเส้นสีขาวนี้ จริงๆกดได้ถ้ามี reject แต่ว่าความเสี่ยงนะครับ EMA 5 ดันลง ต้องดู ให้ครอบคลุมทุกอย่างนะครับ อันนี้แกปกระโดดลงมาถ้าขึ้นไปด้านบนก็มีโอกาสกดลงนะครับ คู่ EU แต่ว่าเขาไม่ขึ้นไปก็ ไม่ได้กด ต้องรอราคาดีนิดนึงครับ นี่ EG น่าจะปิดนะ <laughs> เพราะว่าไส้ยาวแล้วก็เบียดแนวเรื่อยๆนะครับ EG ปิดไปก่อน อันนี้มีแกปกระโดดแต่ว่าเขายังเหลือ10 วิดูซิว่าเขาจะปิดใต้ไส้ แท่งเนื้อแดงใหญ่นี้ไหมนะครับซ้ายมือ ตรงนี้นะครับ เขาปิดในไส้ของแท่งแดง แท่งที่4ที่5นะครับซ้ายมือก็ยังไม่ลงนะครับ ยังมีโอกาสขึ้นต่อเพราะเขาปิดในไส้นะครับ เนื้อเขาปิดในไส้ แต่บางคนก็อาจจะกดลงตรงนี้ได้นะครับแต่ความเสี่ยงคือมันอาจจะดันขึ้นไปด้านบนอีก ผมมองว่ามันยังไม่หลุดแนวจริงๆนะครับตามประสบการณ์ถ้าหลุดแนวต้อง ปิดต่ำกว่าไส้แท่งแดงใหญ่แท่งที่5นะครับนับถอยหลังนะครับ นี่ไงขึ้นไปละ นะครับ EJ ก็ยังไม่ชัดนะครับ ตรงนี้มีเส้นกริดเขาเล่นกับเส้นกริดนะครับ เมื่อเชื่อเขาอ่อนแรงตรงนี้ไหม อาจจะขึ้นต่อนะครับ วันนี้เราห่างหายกันไป3 เดือนนะครับเรามาเจอกันใน EP ที่ 66 นะครับ กับช่องพารวยเทรดเดอร์นะครับ ฝากทุกคนติดตามนะครับแล้วก็ช่วยแชร์ นะครับช่องแบ่งปันความรู้เรื่องการเทรดหุ้น Binary Option นะครับ มาดูต่อนะครับ แนวต้านตรงนี้ยังใช้การได้ไหมนะครับ เรามีกันอยู่2คู่นะครับตอนนี้เช้านี้เช้า14พฤศจิกายน มา EU ครับ EU ยังไม่เล่นนะครับยังไม่เล่นกับแนว ยังก้ำกึ่งเพราะว่าแนวกว้างด้วยก็มีความเสี่ยงนะครับ หาคู่ยากมาก อาจจะใช้เวลา พอสมควรนะครับแต่ละออเดอร์ บางออเดอร์นี่เป็นครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้เลยครับ เพราะนั้น ช่วงกราฟยากๆจะเทรดวันละไม้พอนะครับ แพ้ชนะก็หยุดนะครับ เมื่อกี้ไม้แรกก็เสมอไปถือว่า ยังไม่นับนะครับ ไม้เสมอไม่นับ อันนี้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ยก low ยก high ชัดเจนนะครับ มีโอกาสที่จะดันขึ้นไปด้านบนถ้าเขาลงมาตรงนี้นะครับโอเค อ้าวไปแล้ว <laughs> มี reject ที่ doji แดงเล็กตรงนี้แต่ว่า ไม่น่ากดทันครับ ถึงกดได้ราคาก็จะไปติดด้านบน ราคาไม่ดีครับเมื่อกี้ reject แรงไปหน่อย แต่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะ ยก low ขึ้นไปหา target ด้านบนนะครับ คู่ EU นี่เขามีโอกาสนะครับ ขอตี trend line ตรงไหนดีตรงนี้ 2 ยอด จุด low ต่ำ สองจุดนี้นะครับ ซึ่งเขายก low ขึ้น มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปหา target ที่แนวต้านด้านบนนะครับ ถ้าเขาทะลุ ตรงเนื้อแดงโอเคทะลุแล้วมี gap กระโดดด้วย มีโอกาสกดขึ้นได้นะครับ ถ้าเขาลงมาที่แนวด้านล่างตรงนี้นะครับเส้น EMA 5 มี reject ไหม ราคาไม่ดีครับ รอก่อน reject ไปละ 15 วิไหวไหม ลงมาไหม เขามี target ที่ด้านบนนะครับ ก็อาจจะไปรอที่ วิ่งไปด้านบนนะครับ แต่เขาลงมาไม่ถึงแนวที่เราจะกด ก็ไม่ได้กดนะครับ โอ้โห ขึ้นไปเลย ว่าแล้วไง เขาต้องขึ้นไปที่แนวต้านด้านบน นะครับ ถ้ากดเมื่อกี้ก็ชนะ แต่ว่าเรา ตาม รูปแบบนะครับ รูปแบบคือต้องกดในแนว เมื่อกี้เข้ามาไม่ถึงแนวเขาแค่แตะๆนะครับ เขาต้องขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับ target เป้าหมายของเรา คู่ EJ ต้องรอแนวต้านด้านบนนะครับ ถึงจะปลอดภัย ตอนนี้ไปละ ทะลุไปแล้ว ทะลุต้องไปเจอที่ แนวต้านโดจิเขียวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอตีแนวต้านนิดนึง โดจิเขียวเล็กส่งกราฟลงแรงนะครับ ก็ถือว่าน่าจะใช้การได้นะครับ รอกราฟขึ้นไป EJ อันนี้ <coughs> เขียวขึ้นแดงลงแรง ถือว่ายังไม่ชัดนะครับ เป็นไส้ทิ้งไส้เฉยๆนะครับ ถ้ารวมแท่ง เรียกว่าการรวมแท่งกราฟ2แท่ง เขียวขึ้นแข็งแรงแดงลงก็ถือว่าเป็นไส้นะ อันนี้ยังครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวเต็มตัวนะครับ รักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับ อันนี้ว่าไงครับ EU ก็ยังครับ รอไปก่อนครับ ยาวๆไปครับวันนี้ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ออเดอร์นะครับ ก็ จะพูดอธิบาย นะครับ การอ่านแท่งเทียนแต่ละแท่งนะครับให้ดูนะครับ อย่างนี้เป็นการยก low ยก high นะครับ ตามภาพนี้ เขาก็มีโอกาสลงมาแตะที่เส้น trend line นะครับ เส้น trend line ตรงนี้ ยก high แล้วก็กลับลงมาทำ low ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เทรนขาขึ้นนะครับ ใช้เทคนิค basic นะครับ basic rejection นะครับ แนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็ trend line ปกติเลยครับ ไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนนะครับ basic จริงๆนะครับ EU อันนี้ก็ยังไม่เล่นนะครับ อันนี้เป็น ก็ต้องตีอีกสักเส้นหนึ่งให้เป็น เส้นคู่นะครับ เส้นคู่ ถือว่าคู่ EU นี้ยก low ยก high ชัดเจน ก็มีโอกาส กดขึ้นนะครับ แต่ต้องหาจังหวะดีๆ อาจจะสวนเทรนย่อยตามเทรนใหญ่นะครับ เดี๋ยวตี เล่น trend line คู่เลยนะครับ จะได้เห็นชัดเจนว่าเขายก high ยก low ให้เราชัดเจนเลย แล้วก็หาจังหวะกดขึ้น ตอนนี้เขาทิ้งตัวลงมาครับ เขาทิ้งตัวลงมา อันนี้ผมเก็บ เส้นคู่ ที่มีไส้ สัมผัสเส้นมากที่สุดนะครับ บางไส้อาจจะโผล่ขึ้นมานิดนึงไม่เป็นไร เราถือว่า เลือก ยอดปลายไส้ที่สัมผัสเส้น trend line มากที่สุดนะครับ ตรงนี้เล่นกับแนวแต่ว่า มันยังเป็นแท่งแดงใหญ่ครับ กดขึ้นก็ยังเสี่ยงอยู่ต้องรอนิดนึงครับ เขามีแนวด้านล่างอีกตรง doji แดงตรงเมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ เขาอาจจะลงมาเล่นแนวตรงนี้นะครับ เพราะเป็น low ที่ต่ำ ลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ดูซิว่าเขาจะลง ตอนนี้เขายังไม่ทะลุปลายไส้แท่งแดงก่อนหน้านะครับ ถ้าเขาทะลุปลายไส้ เขาก็ต้องลงมาเล่นตรงนี้นะครับ ตรงโดจิแดงนี้ รอดูครับ รอดู โอเค <laughs> เหมือนตาเห็นเลยครับ ลงมาอย่างแรงเมื่อกี้ คู่ EU EU เราปล่อยก่อนนะครับ เราลอยสักแท่ง2แท่งนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ อันนี้ลงมาเล่นที่ โดจินะครับ เหมือนที่เราคาดการณ์นะครับเมื่อกี้ เล่นที่โดจิตัวนี้จริงๆ แท่งนี้ก็อาจจะขึ้นไปนะครับ แต่ผมยังไม่กล้ากดเพราะว่า ยังไม่อ่อนแรงครับ 2แท่งแดงที่ ลงมายังแดงใหญ่อยู่ ผมต้องรอแท่งนี้ให้อ่อนแรงก่อนถึงจะกดขึ้นได้นะครับ อีกความเสี่ยงคือเขา ทะลุเส้น trend line ลงมา แต่ยังไม่ยืนยันนะครับ กดได้ไหม ไม่มี reject นะครับ reject มาทีหลังนะครับ ถือว่าเป็น reject ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาหมดก่อนนะครับ reject ที่อยู่เหนือ นอกเหนือเวลา <laughs> ดูสิ ตรงนี้จะเป็นยังไง เป็นแท่ง แหนบคู่นะครับ ตรงนี้ tweezer บางคนเรียกแหนบคู่ บางคนเรียกแท่งตะเกียบ ก็แล้วแต่ครับ ขอให้ดูแรงซื้อแรงขายในแท่งเทียนนั้นๆ ก็ถือว่าโอเคคราวนี้เป็นแท่งเขียวกลืนกินครับ เขียวกลืนกินที่แนวรับ ถ้าลงมาต่ำๆนะครับ มีโอกาสกดขึ้นนะครับ มี reject ไหมที่ มี reject ที่เส้น trend line นะครับ โอเค reject 2ครั้ง ขอราคาครับ รอราคานิดนึง ลงมาไหม นิดนึง โอเคครับ กดเลยครับ ตรงนี้มันมีการ reject ไปแล้วสองรอบนะครับ ผมเลยไม่รอครับ ขอราคาลงมาต่ำๆแล้วก็กดที่เดิม บังเอิญกราฟไม่กระชากได้ราคาที่เส้น trend line พอดี ก็ถือว่า ถ้าแพ้ก็ยอมนะครับ เพราะว่าเราได้ราคาดีที่สุดแล้ว ถ้าชนะก็จบงานไม้เดียววันนี้ครับ อีกประมาณ5วิ ลงมานะครับ ชอบเบี่ยงลงมาว่าไงครับ ก็จบงานไปครับ 25.50 เหรียญนะครับ 85% ไม้ละ 30 เหรียญวันนี้ นะครับ ก็ ตอนนี้ 55.5 เหรียญนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับพารวยเทรดเดอร์ทุกๆ EP นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกลับมาอีกครั้งหลังจากหายไปนานนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับ เดี๋ยวต่อไป อนาคตอาจจะมีการไลฟ์สด ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไปพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ